สบายดี อยู่บ้านนาครับ อยู่บ้านนาครับ มื้อนี้กะสิพาไปยามหลุมคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาแล้ว ข้าวก็ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วเด้อพี่น้อง คุณนายายสามเหลืองล่ะ นายายสามก็เหลืองละ นาคุณยายปุ๋ยก็กำลังสิเหลืองครับ นายายเหนก็งามงาม มีหม่องตากบ่น้อปีนี้เนาะ ย่านได้พาไปตากอยู่สนามบินมันอยู่ หาหม่องตากยากแล้วครับปีนี้ เป็นหยังติ ข้าวมันงาม เม็ดมันหลาย มันจะบ่มีหม่องตาก หม่องตากบ่พอแล้วครับปีนี้ ข้าวมีแต่ผู้งามๆ ฮวงได้หลาย ฮวงใหญ่ๆ โอ้ มาเบิ่งหลุมกันนะ เป็นตามีปลาอยู่บ่ กระสอบปุ๋ยมาอย่างดีเด้ กระสอบปุ๋ยมาอย่างดี โอ้ มันก็สิหลายคือเก่าละพี่น้องเอ้ย โอ้ย เต็มหลุม โอ้ เต็มรอบ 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 วัด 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 โอ้ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ ได้คือเก่า ได้คือเก่ามื้อนี้ มันกันนะ ยกเบิ่งดู โอ้ เต็มรอบพี่น้อง อู้ล่ะ โอ้โห โอ้โห ปะโถ เอา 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 โอ้ย รอบหลุด โอ้ย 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 มันหลุด มันหลุด โอ้ย ข้าแต่ถ่ายคลิป โอ้ย เสียดายเลยบาดนี้